บ้านเดี่ยวชั้นเดียว สภาพนางฟ้าทำเลติดถนน สามศูนย์สี่ ราคาเพียงแค่ สองจุดห้าเก้า ล้านบาทเท่านั้น เดี๋ยวพาไปดูกัน บ้านนี้คือแบบเจ้าของดูแลดีมาก นี่หน้าบ้านเขาก็จัดสวยงามเลยนะ บ้านหลังนี้เขาติดกล้องวงจรปิดไว้ให้ แปด ตัว จอดรถได้สองคัน ใส่หลังคามาเรียบร้อยเลย โรงจอดรถเขาก็จะปูกระเบื้องไว้ให้แบบนี้ หลังนี้เขาเทปูนต่อเติมรอบบ้าน เดี๋ยวพาไปดูโซนหน้าบ้านเขาเทปูนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้เขาต่อเติมชานแล้วเขาก็มีที่ไว้ให้นั่งเล่นด้วยค่ะ เขาติดเหล็กดัดรอบบ้าน บ้านหลังนี้ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แล้วก็ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น อีก หนึ่ง ห้องครัว แถมแอร์ให้ สาม ตัว มีที่ห้อง Living Room ห้อง Master Bedroom และห้องนอนมาตรฐานอีก หนึ่ง ห้อง แถมผ้าม่านให้รอบบ้านค่ะ ฝ้าก็จะเป็นฝ้าหลุม และที่สำคัญเขาแถมพัดลมให้ด้วย อันนี้คือเย็นจริง เฟอร์ที่เห็นอยู่ในบ้านหลังนี้เขาแถมให้หมดเลยนะ ชุดโต๊ะกินข้าวชุดนี้เขาก็ให้ด้วย โต๊ะนั่งเล่น นั่งจิบกาแฟเบาๆให้เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูห้องครัวกัน ห้องครัวเขาก็จะกั้นด้วยกระจกบานสไลด์บานใหญ่ ห้องครัวเขา built-in เคาน์เตอร์ครัว ตู้แขวน เตาแก๊สและ hood ดูดควันให้ด้วย อันนี้ว่าจัดเต็มแล้วนะ อีกฝั่งหนึ่งก็มีนี่ แล้วก็แถมพัดลมติดเพดานให้ด้วย อย่างที่บอกเขาต่อเติมระแนงรอบบ้านเลย เขาจะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เดี๋ยวจะพาไปดูห้อง Master Bedroom กัน ห้อง Master Bedroom ค่ะ จะอยู่โซนหน้าบ้านเลยนะคะ จะมีห้องน้ำในตัวแล้วก็สามารถวางเตียง หก ฟุตได้เลย ห้อง Master Bedroom เขาแถมแอร์ด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำในห้อง Master Bedroom กัน กระจกบานใหญ่แต่งหน้าได้สะใจมาก ห้องน้ำเขาจะแยกโซนเปียกโซนแห้งด้วยประตูกระจกแบบนี้เลย แถมเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็มีชั้นสำหรับวางของสะดวกมาก ตรงนี้จะเป็นห้องมาตรฐานทั้งสองห้องขนาดจะเท่ากันเลยค่ะ ห้องนี้เขาจะแถมแอร์ให้ด้วยนะ อันนี้จะเป็นห้องที่สามนะคะ จะติดกับห้องน้ำเลย ถ้ามีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วย ก็ห้องนี้เหมาะเลยค่ะ ห้องน้ำรวมฟังก์ชันก็จะเหมือนกับห้องน้ำในห้อง master bedroom เลยค่ะ บ้านสภาพนางฟ้า เจ้าของอยู่ในโครงการเดียวกัน แต่ว่า up ไปอยู่บ้านหลังใหญ่ ราคาคือน่ารักมากๆ สองจุดห้าเก้า ล้านบาทเท่านั้น ใครดูแล้วชอบนะ ต้องรีบติดต่อเลย